บ้างเรารับรู้มาอยู่แล้ว
อืม อืม
ว่าราคาจะต้องตกลง
อืม
เราก็ยอมรับมา1 ปี
ฮะ
เราก็เรียกร้องว่าเฮ้ยมันตกลงคุณก็มีการแก้ไขก็มีการแก้ไขมาเป็นระดับระดับระดับขึ้นมา
ฮะ
จนสามารถทางทุกฟาร์มเนี่ยเราก็มีการแก้ไขในการปลดแม่ไก่ออก
อืม
เราก็ช่วยเหลือตัวเองนะ
ฮะ
โดยการปลดแม่ไก่ออกถามว่าณตอนนี้ทุกฟาร์มเนี่ย
อืม
ก็แม่ไก่ยิงกรงเนี่ยไม่ครบกรงที่เรามีอยู่
คือกรงมีมากกว่าไก่
ใช่ฮะ
เพราะปลดระวางออกไป
ใช่
เพราะยิ่งเลี้ยงยิ่งขาดทุนไก่ต้องกินทุกวันถูกไหมฮะ อ่ะแต่ว่า อันนั้นว่ากันนั้นเดี๋ยวพูดถึงระบบใช่ไหมฮะระบบก็คือว่าทางนี้ขอความเป็นธรรมว่าขอให้ดูเฉลี่ยเถอะ
ครับ
ถ้ามาดูวันนี้เดือนนี้มันก็แพงกว่าแต่ไม่ย้อนกลับไปดู1 ปีที่ผ่านมาราคามันตกต่ำเขาขาดทุน ทำการเกษตรแบบนี้มันต้องขอความเป็นธรรมว่าขอเฉลี่ยทั้งปี
ครับ
ให้เขาอยู่ได้ไม่ได้กำไรเกินควรทุกวันนี้ยังขาดทุนอยู่ถูกไหมฮะ
ยังขาดทุนอยู่
แต่ผมถามเป็นความรู้ต่อไปว่าแล้วตอนนี้ทำไมมันถึงแพงขึ้น นอกจากไอ้ที่บอกว่าคือก็ในเมื่อแม่ไก่มันก็ต้องเยอะแยะปริมาณความต้องการมันก็คงไม่ได้เพิ่มพรวดพลาดถึงขนาดนั้นจู่ๆมันทำไมแพงอ่ะคุณมโนช
ครับก็เหตุหนึ่งที่แพงก็คือขาดทุนมานาน คนเลี้ยงปรับตัว ลดการเลี้ยงไก่ในฟาร์มปลดออกแล้วก็
supply ลดลง
ชะลอการนำเข้า ลูกไก่พันธุ์ใหม่ ลูกไก่ทั้งลูกไก่ทั้งไก่สาวชะลอการเข้าคือเลี้ยงให้น้อยลงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้ไข่ออกสู่ระบบเนี่ยน้อยลงอันนี้ส่วนหนึ่ง
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คืออากาศที่ร้อนเนี่ย
อืม
อากาศที่ร้อนต้องยอมรับไม่ใช่ไปกล่าวอ้างกันลอยๆแล้วปีนี้มันร้อนเนี่ยร้อนมีนาเมษาพฤษภานี่ก็ร้อน
ปีนี้ยอมรับว่าร้อนผิดปกติอ่ะ
ร้อนเรายังแย่คนยังแย่เลยแล้วไก่มันไม่แย่ได้ยังไง
ฮะ
อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญทำให้เปอร์เซ็นต์ไข่มันลดลงแล้วฟองไข่ขนาดมันก็เล็กลง ตามไปด้วย
คือไข่น้อยลงแล้วก็ฟองเล็กลงด้วย
ครับ ฟองเล็กลงด้วย
อากาศร้อนเนี่ยนะฮะสองสาเหตุละหมดยังฮะ
ครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญก็คือต้นทุนทั้งระบบเนี่ยมันปรับสูงขึ้นทั้งระบบ ต้นทุนประกอบไปด้วยอาหารสัตว์ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าจัดการโดยเฉพาะค่าจัดการเนี่ย
อืม
การป้องกันโรคเนี่ยขณะนี้ลงทุนสูง
อืม
เกษตรกรโดยทั่วไปเนี่ยกลัวมากที่สุดคือโรคเข้ามาในฟาร์ม
อืม
ก็มีการระดมการป้องกันมีการทำวัคซีนระบบ การป้องกันทั้งระบบที่กรมปศุสัตว์เนี่ยแนะนำมาเนี่ยเป็นการลงทุนทั้งนั้นต้นทุนที่สูงขึ้นทั้งนั้น
อืม อืม อันนี้คือการลงทุนเพิ่มคือต้นทุนเพิ่มแต่ว่าถ้าผมฟังดูปัจจัยคือปกติถ้าเป็นกลไกเนี่ยที่จะทำให้มันมีปัญหาสองตัวถ้าราคาแพงขึ้นก็คือหนึ่ง
ครับครับ
เวลามันออกมาไข่มันออกมาสู่ตลาดน้อยลง
ครับ
แต่คนต้องการเท่าเดิมก็แปลว่าของน้อยของก็แพงถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้คือปัจจัยแรกก็คือจากการเลี้ยงลดลง
ครับ
เพราะเขาขาดทุนในช่วงที่ผ่านมาข้อสองก็คือเจออากาศร้อนมา2 เดือนไข่น้อยลงไข่ก็ฟองเล็กลงก็น้อยลงมาอีกมันก็เลยออกมาน้อยลง
ครับ
อันนี้คือที่มาที่ทำให้ราคาพุ่งขึ้นมา อย่างที่ว่าอันนี้ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกนานไหมฮะถามวิเคราะห์ต่อ
ถ้าในความเป็นจริงแล้วนะถ้าสมมุติว่าณตอนเนี้ย ช่วงทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหมาะสมเพราะช่วงเปิดเทอม
อืม อืม
อีกเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นมหาลัยเปิด
อืม
เราไม่รู้ชะตากรรมว่าไข่จะขึ้นหรือจะลง
ไม่รู้
ไม่รู้เพราะความต้องการมันเพิ่มขึ้นไข่ก็อาจจะขึ้นก็ได้
เออ
หรือถ้าความต้องการน้อยลงไข่ก็จะลงก็ได้
อืม
เพราะตรงนี้เราคนเลี้ยงไก่เนี่ยไม่สามารถรับรู้ล่วงหน้าเลยว่าไข่จะขึ้นหรือจะลง
เออ
ยกเว้นแต่พวกเราบริหารจัดการฟาร์มเราเองห้ามตื่นตระหนก
อืม อืม
เวลาไข่ลงเนี่ยเราเทขายมันไม่ใช่
อืม
เราก็เลยฝากไปถึงเกษตรกรทุกรายแหละ
เออว่า
เวลาไข่ลงเนี่ยไม่ต้องตื่นตระหนกไม่ต้องเทขาย
ฮะ อืม
เวลาขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นตามระบบเวลาลงก็ลงตามระบบ
อืม
ที่จริงมันไม่ได้ผิดแปลกอะไรเลยนะที่ไข่ขึ้นไข่ลง มันเป็นเรื่องปกติเพราะมันเป็นสินค้าชนิดหนึ่ง มันไม่ได้เป็นสินค้าที่เราผลิตออกมาปุ๊บปังปังปังออกมาอย่างนี้ไม่ใช่
คือไข่มันเหมือนไม่มีทางเลือกไงคนมันต้องกินไข่เกือบจะทุกวันไงคุณสองคนต้องยอมรับนะฮะ
ครับ
มันก็รู้สึกได้ถูกไหมฮะแม่ค้าก็ต้องซื้อไข่มาวันละกี่แผงก็จะมาทอดไข่ดาวไข่เจียวทำอาหารถูกไหมฮะ
ครับ
ราคามันขึ้นมันเห็นทุกวันเห็นชัดๆแม่ค้าพ่อบ้านไปซื้อของในตลาดมันเห็นชัดๆความรู้สึกมันเกิดก็อย่างที่ว่าอาจจะเป็นอย่างที่บอกก็คือเวลามันลดลงโอ้ยก็ไม่เห็นพูดอะไรนี่ฮะแต่เวลาแพงขึ้นมันแพงอ่ะในความรู้สึกของเขา
คือคุณสรยุทธ์นะผมอยากจะนำเสนอเรื่องนี้นิดหนึ่งว่าไอ้ตัว
ว่า
ดีมานคือความต้องการเนี่ย
ฮะ
ผมต้องยอมรับนะว่าเดี๋ยวนี้คือแม่บ้านหรือแม่ครัวที่เข้าไปซื้อของในตลาดเนี่ยไข่ไก่เนี่ยเป็นอาหารที่ถูกที่สุด
คือไปตลาดต้องซื้อไข่อ่ะ
เอาแล้วผมถามหลายคนแล้วผมถามว่าอะไรมาถูกกว่าไข่ไม่เห็นมีใครตอบได้ เนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่อาหารโปรตีน
ถ้าเป็นราคานี้ไม่แน่นะถ้าสมมติเบอร์ศูนย์ตอนนี้สมมติว่าตีซะว่าลูกละ4.50 บาท10ลูกก็45 บาทไก่อาจจะถูกกว่าแล้วนะเนี่ย
ก็
คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเมื่อเทียบกันทั้งระบบแล้วเนี่ยไข่ยังน่าซื้อน่าบริโภคมากที่สุด มันถึงมีความต้องการเพิ่มขึ้นไง
ฮะ
เพราะว่าอาหารทดแทนที่จะมาแทนไข่เนี่ยมันไม่มีที่จะถูกอ่ะ
ทางคุณชัยพรไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปคุณมาโนรู้ไหมช่วงต่อไปจะเป็นยังไง
ไม่รู้ฮะแต่ว่าคาดการได้
คาดการณ์ว่า
ก็ฝนตกแดดออกมันก็เหมือนกรมอุตุ
คือ
คือ
เดี๋ยวไข่ก็จะเยอะขึ้น
ถ้าอากาศมันเย็นลงมันคลายร้อนลงเหมือนเหตุผลที่ไข่มันน้อยลงเนี่ยอากาศร้อนมันก็น่าจะเพิ่มขึ้น
อ่า อ่า
เช่น แม่พันธุ์ที่ทางกรมปศุสัตว์บอกว่าตอนนี้แม่พันธุ์มันเริ่มจะสูงขึ้นนะ
อ่า
เดือนหน้าเดือนถัดไปเนี่ยแม่ไก่รุ่นใหม่มันจะออกไข่มากขึ้นอันนี้เนี่ยเกษตรกรทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยรู้
อ่า เพราะมันต้องดูภาพรวม
แต่ว่า ต้องดูภาพรวมอันนี้ไม่สามารถจะคาดการณ์ได้เราก็เพียงแต่ว่าคาดว่าตัวเลขต่างๆที่มานั้นมันตรงจริงมันก็น่าจะเป็นไปตามที่เขาบอกกล่าวมา
คือก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะแก้ยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับการเมือง และก็ความรู้สึกของประชาชนถูกไหมฮะ
การเมืองเนี่ยผมก็อยากจะขอร้องว่าอย่าเอาไข่ไปโยงกับการเมือง ถ้าโยงกับการเมืองเนี่ยคนเลี้ยงเนี่ยเดือดร้อน
ฮะ
ตอนนี้ขณะนี้คนเลี้ยงเนี่ยกลัวมากสุดคือไข่ลงราคา ไม่ใช่กลัวไข่ขึ้นราคานะ
เอาใครไปกลัวไข่ขึ้นราคาแล้วฮะ
ก็ทุกวันเนี่ย
ผมละกลัวไข่ขึ้นราคา
คือตอนนี้คือเกษตรกรทั่วไปเพราะเขาขาดทุนทักเคยไงขาดทุนทักเข็ด
ผมเข้าใจ ฮะ
เขาไม่อยากจะกลับไปวงจรเดิมอีก
นี่ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะนี่วันนี้เราคุยกันในวันที่เท่าไหร่28 29พฤษภาถูกไหมฮะ
ครับครับ
17พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ประมาณ10กว่าวัน ยังเพิ่งมีการประชุมกับผู้เลี้ยงไก่ไข่กับกรมการค้าภายในนะฮะคาดการณ์ว่ามิถุนาเนี่ยคืออีก 2-3 วันเนี่ย
ครับ
กับกรกฎาจะมีแม่ไก่ยืนกรงที่กำลังเติบโตสู่ระบบเพิ่มขึ้นและกำลังเข้าสู่ฤดูฝนอากาศเย็นแม่ไก่จะไข่ได้ดีมากจะทำให้ไข่ล้นตลาด
ครับ
เกินกว่าเขาต้องการถึงวันละ4 ล้านฟอง17พฤษภาคมเพิ่งจะประชุมการวางแผนว่าเตรียมจะแก้ปัญหาไข่ราคาตก
ครับ
ล้นตลาด ประมาณสัก10 วันมาคุยกันเรื่องไข่แพงเนี่ย
ครับ อันนั้นเป็นการคาดเดา จากตัวเลขจากข้อมูลความน่าจะเป็น
ฮะ
แต่มันไม่รู้ว่าถึงวันนั้นมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นสุดท้ายทางนี้ขอว่าให้ไข่มันอยู่ส่วนไข่ใช่ไหม
ครับ แต่ว่าอย่าละเลยผู้บริโภคก็เห็นใจและเข้าใจไง
ฮะ
เพราะผู้บริโภคเนี่ยก็รับทานไข่ของเราอะ
ฮะ
เป็นผู้มีพระคุณกับวงการคนเลี้ยงไก่ไข่ ถ้ามันแพงมากเกินไปรัฐบาล
เขาก็ไม่กิน
ก็ต้องเข้าไปช่วยดูแลอันนั้นมันหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้ว
คือไปดูแลผู้บริโภคแต่อย่ามากดราคาไข่
แต่อย่าให้กระทบมาถึงคนเลี้ยงจะทำไงบริหารให้ได้รับพูดง่ายวินวินเนี่ยทั้งสองฝ่ายจะทำยังไง
ทางนี้ฮะเชิญฮะปิดท้าย
ผมขอ ให้ดูแลภาพรวมทั้งประเทศ ผมบอกว่าเกษตรกรรายย่อยจะอยู่ได้ณตอนนี้ ผมบอกเลยว่าต้องให้ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลด้วย แล้วอย่าให้มาควบคุมราคาไข่ ขอให้ไปตามกลไกตลาด
ฮะ
อีตรงเนี้ยเราขอฝากไปด้วย เพราะการที่เราเปิดเสรีมาเนี่ย เรารับได้ไข่ก็ต้องเป็นเสรีด้วย
ฮะ
ตรงนี้ผมขอฝากไปเลยว่า ราคาไข่ราคาเนี้ยมันไม่สูงหรอกครับ
ไม่สูงนะฮะ
ไม่สูงครับ
ยืนยันนะฮะ3.90 บาทไข่คะเบอร์ไม่ใช่ไข่เบอร์ศูนย์
ครับ
ถ้าไข่คะที่3.30 บาทเพิ่งได้ราคาเมื่อวานนี้นี่เอง
มีไม่เกิน 3% ในเบอร์ศูนย์
ในหนึ่งคระเนี่ยนะฮะ
ในร้อยละเนี่ย
เบอร์ศูนย์ไม่เกิน 3%
ไม่เกินก็ในหนึ่งถาดยังมีแค่ฟองเดียวเลย
อ่ะติดตามดูกันต่อไปนะฮะวันนี้ด้วยความเข้าใจนะฮะแต่ก็ต้องมองในมุมผู้บริโภคด้วยขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ